สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมช่อง สิบสาม ชาวไทยกับช่วงเวลาข่าวกับรายการข่าวชัดประเด็นจริงครับพบกับผมสุวรรณโบโรยรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะในวันนี้เองเนี่ยผมมีเหตุสลดใจเกิดขึ้นครับต้องขอบอกจริงๆนะว่ามีเด็กนักเรียนม สาม เองเนี่ย เสียชีวิตนะฮะภายในห้องเรียนในห้องเรียนที่กำลังสอนคอมพิวเตอร์นั่นเองครับซึ่งเบื้องต้นก่อนหน้า จะทราบความจริงเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เหมือนเสียงดังระเบิดเกิดขึ้นซึ่งทางครูแล้วก็นักเรียนเองเนี่ยเข้าใจว่าเป็นคีย์บอร์ดระเบิดเอ้ยก็งงเหมือนกัน คีย์บอร์ดระเบิดเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก คีย์บอร์ดมันไม่สามารถที่จะระเบิดได้ครับแต่หลังจากที่มีการพยายามปั๊มชีวิตปั๊มหัวใจและช่วยชีวิตอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงเองก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตเด็กม สาม คนนี้ได้ครับ ก็ทำให้เด็กเสียชีวิตนะครับก็ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะฮะจนมาทราบภายหลังนะฮะว่าที่จริงแล้วไม่ใช่คีย์บอร์ดระเบิดครับแต่เป็นเพราะว่าปืนปากกาลั่นนั่นเองครับ ไปดูเหตุการณ์นี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับก็คือโรงเรียนวัดลาดประดุกนะฮะบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่แหละฮะ ก็ได้รับแจ้งว่า มีนักเรียนเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย เจ้าที่ตำรวจเองร้อยตำรวจเอกสายัน ทองคาร้อยเวรสภ.บางบัวทองเนี่ยก็รีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าที่กู้ภัยปอเต็กตึงนะฮะได้ไปทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลนะฮะเพื่อจะยื้อชีวิตน้องคนนี้นะฮะที่อายุ สิบห้า ปีนะฮะเป็นเด็กนักเรียนม สาม ที่โรงเรียนแห่งนี้ละครับ พยายามยื้อชีวิตอยู่นานนะฮะแต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตได้ครับต้องขอบอกว่าพอญาติทราบนี่เองเนี่ยคุณยายของเด็กคนดังกล่าวเองเนี่ยก็รีบเดินทางมาที่โรงเรียนด้วยครับก็มาสอบถามว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตได้อย่างไรซึ่งตอนนั้นเองก็ทุกคนก็ต่างเข้าใจว่าเป็นคีย์บอร์ดระเบิดอ่าต่างก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าคีย์บอร์ดมันระเบิดได้หรือเปล่าอย่างไรนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูภาพในส่วนของคุณยายนะฮะโอ้โห การสูญเสียลูกหลานไปแต่ละคนเนี่ยกว่าจะเลี้ยงโตมาขนาดนี้ใครๆก็ต้องเสียใจเสียอกเสียใจนะฮะอ่ะไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ช่วยเต็มที่แล้วอ่ะ
ไม่ได้อะลูก
เดี๋ยวขอญาติ
ให้เซ็นใช่ไหมคะ
ย้ายเข้าในหน่อยครับ
ยายคนนี้เซ็นมามายายใจเย็น
นะ
โชค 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 โชคทำไมโชคทิ้งยายเลยอะลูกจังเล ขอขอขอญาติที่มีสติคนหนึ่งนะคุยกับหมอนะครับ ขอญาติที่คุยกับหมอคนหนึ่ง คุยคุยตรงนี้หน่อยอ่าเดี๋ยวคุยกับหมอนะครับคุยกับหมอนะ
ยายเป็นหลาน เป็นยายหมดเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าเบื้องต้นเรากู้ชีพไป สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ให้ยาแล้วก็ปั๊มหัวใจไปหมดแล้ว แต่ว่าน้องไม่ตอบสนองเลยนะคะ
หนูถามคำเดียวทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้
อ่าตรงนี้บอกไม่
บอกไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ต้อง
ต้องรอฝ่าย
ต้องเพื่อนที่อยู่ด้วยเห็นนะเห็นเหตุการณ์
ฝ่าย
นี่แหละครับคุณยายเขาก็ถามว่าคำเดียวถามนิดเดียวทำไมหลานถึงเป็นแบบนี้เพราะว่ามาเรียนหนังสือเนี่ยอยู่ในห้องเรียนแท้ๆทำไมเกิดเหตุระเบิดลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยฮะนี่แหละครับเพื่อนนักเรียนเนี่ยเด็กชายเอเนี่ยฮะนามสมมุติเองครับเพื่อนในห้องเรียนก็เล่าว่า ก็อาจารย์ให้สอนเรียนในส่วนของคอมพิวเตอร์นะ ในส่วนของน้องคนที่เสียชีวิตเองเนี่ยเขานั่งโต๊ะคอมโต๊ะที่สองเนี่ยถัดจากด้านในสุดเลยครับเขาก็เปิดคอมพิวเตอร์ก็รอเครื่องบูตอยู่ดีก็ได้ยินเสียงดังปั้ง นะฮะระเบิดดังปั้งเลยนะฮะ ดังตุ้มเนี่ยดังตุ้มแล้วกันนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าครูครูเองเนี่ยก็นั่งอยู่ในห้องหน้าห้องเรียนพอได้ยินเสียงก็รีบวิ่งเข้าไปดูก็พบว่า น้องคนนี้เด็กชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ย ก็นอนแน่นิ่งไปแล้วนะครับไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยนะครับก็พยายามติดต่อในส่วนของเจ้าที่กู้ภัยแล้วก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับเพื่อมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ไปไปทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่พอมาทราบภายหลังนะครับ ว่า จากคำรับสารภาพของเด็กน้อยนะฮะวัยมสามนี่แหละตอนแรกก็ภาคเสพนะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเกิดจากคีย์บอร์ดระเบิดหรือเปล่าเพราะนั่งอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่ได้เห็นมีกลิ่นไหม้อะไรแต่ได้ยินเสียงดังตุ้มเข้าใจว่าคีย์บอร์ดระเบิดนะครับก็หลายๆคนก็เข้าใจวิพากษ์วิจารณ์แบบนั้นจนกระทั่ง ประมาณสักประมาณสักสี่โมงเศษๆนะครับก็ตำรวจเองและสหวิชาชีพเองพยายามเค้นสอบน้องนักเรียนคนนี้เองเขาก็รับสารภาพกับคุณครูว่าที่จริงแล้วเป็นปืนปากกาหรือว่าปืนลั่นนั่นเองครับซึ่งเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็พยายาม ที่จะไปดูในที่เกิดเหตุก็พยายามที่จะติดตามหาในส่วนของว่าใครเป็นคนเอาปืนไปไว้ที่ไหนอย่างไรนั่นเองครับแต่ก่อนที่จะไปฟังดูเหตุการณ์นะครับไปฟังน้องเล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะรู้ความจริงว่าเป็นปืนปากกาครับ
น้องเขาโทรบอกเราว่าไง
โทรบอกว่าให้ให้มารับหน่อยครับพี่
อ่าแล้วไงอีก
แต่ว่าผมไปเห็นในแชทว่าน้องมาบอกทีหลังว่าปืนลั่นผมก็เลยรีบไปที่โรงเรียนครับ
อ่าแล้วไปถึงโรงเรียนว่าไง
แล้ว ก็ไปคุยกับน้องครับตอนแรกอ่ะน้องยื่นไอ้นี่มาพี่เสื้อมาให้ตัวหนึ่งแต่ว่าพวกผมไม่รู้ว่าในเสื้อกันหนาวมีปืน
อ่า
ตอนกลับมาถึงบ้านอ่ะพี่ ผมว่ามาขี้เสื้อกันหนาวนั่นแหละพี่แล้วปืนมันตกลงมาแต่ทีนี้ผมก็ลนกันไม่รู้ทำไงดีพี่ผมก็เลยเอาปืนมาโยนทิ้งพี่
อ่าแล้วปืนนี่เป็นปืนอะไร
ก็ เป็นปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์ครับพี่คล้ายๆปากกาแต่ว่ามีด้ามจับกับไกปืนให้ยิง
อ๋อเอาแล้ววันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเขาเรียกเรามาที่นี่ทำไม
มาชี้จุดที่ โยนปืนครับแล้วก็ให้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 งมให้เขาด้วยครับพี่
อ่าแล้วเราชี้เรียบร้อย
ชี้เรียบร้อยครับพี่
ยืนยันว่าทิ้งทิ้งตรงนี้ใช่ไหม
ยืนยันครับพี่
นี่เป็นลูกอะไร
เป็นลูกสามแปดครับพี่ลูกกระสุนสามแปด
อ๋อเป็นปืนที่เราทำกันขึ้นมาเอง
ใช่ครับพี่
อันนี้เปล่าเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราทำค้างกันหน่อยพี่ดำ
ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่เพิ่งส่องครับเดี๋ยวเพิ่งส่องไปส่องไปดำๆหน่อยผมมองไม่เห็นนะโอเค
นี่แหละก็เป็นปืนขนาดจุดสามแปดปืนเป็นปืนไทยประดิษฐ์ขึ้นมานะฮะซึ่งก็เป็นปืนรั่นนั่นเองครับแล้วก็ก็แจ้งอากูว่าเป็นน่าจะเป็นคีย์บอร์ดหลายๆคนก็เข้าใจว่าคีย์บอร์ดระเบิดเพราะว่ามีคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีรอยแตกของคีย์บอร์ดอยู่แต่ที่จริงแล้วเขาบอกว่าคีย์บอร์ดจริงๆมันไม่มีไฟไปเลี้ยงขนาดนั้นที่ทำให้สามารถระเบิดได้ครับซึ่งบริษัทผู้แทนในส่วนของยี่ห้อของคอมพิวเตอร์เองเขาก็ยืนยันว่าคีย์บอร์ดมันไม่สามารถที่จะระเบิดได้ไม่เคยเห็นคีย์บอร์ดระเบิดขึ้นในโลกนี้นะฮะก็นั่นแหละก็เลยตำรวจเองแล้วก็สหวิชาชีพเองก็พยายามสอบเค้นจนรู้ความจริงว่าเป็นปืนลั่นนั่นเองครับอ่ะเป็นปืนปากกาไทยประดิษฐ์มากกว่าไม่ใช่เป็นปากกาแล้วแบบนี้ ไปดูอีกกรณีหนึ่งครับตอนนี้บิ๊กโจ๊กเองเนี่ยเขามีการแถลง จับลอตเตอรี่ไดมอนด์ลอตเตอรี่นะมีการหลอกลวงขายฉลากทิพย์คือพูดง่ายว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เองครับเขามีมาแล้วเสร็จเขาเอาถ่ายแค่รูปแล้วไปโพสต์ขายในส่วนของเว็บไซต์ออนไลน์เพื่อจะขายฉลากออนไลน์นะครับเราก็ได้เงินไปเยอะแยะมากมายเลยแต่พอเวลาเขาถูกถูกจริงๆเองเนี่ยก็ไม่มีฉลากตัวจริงให้เขาเนี่ยเขาเรียกเลยเรียกว่าฉลากทิพย์นะฮะบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยก็เลยมีการแถลงข่าวนะฮะในการจับกุมในการเปิดการปฏิบัติการตรวจสอบสืบสวนดำเนินคดีผู้ประกอบการที่มีความประพฤติในการจำหน่ายฉลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านระบบแพลตฟอร์มของตนเองผ่านโลกออนไลน์นะฮะเขาบอกว่าขายราคาที่สูงกว่ากฎหมายกำหนดคือขายใบละร้อยบาทนะฮะแล้วก็มีพฤติกรรม นำฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตนเองไม่มีอยู่จริงเนี่ยหรือว่าฉลากทิพย์นี่แหละครับ มาจำหน่ายให้กับประชาชนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเองสามารถจับกุมดำเนินคดีกับผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทที่มีพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ อย่างต่อเนื่องหลายรายแล้วครับทั้งมีทั้งบุคคลที่มีชื่อเสียงดารานักแสดงรวมถึงสื่อมวลชนและก็โซเชียลมีเดีย นำเสนอแล้วนั้นนะครับต่อมาเองเจ้าที่ตำรวจ จากการรับแจ้งของพลเมืองดีนะครับว่ามีกลุ่มบุคคลหรือว่าแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Diamond Lottery มีพฤติกรรมในการจำหน่าย สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเกินราคาและนำเอาภาพสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่มีอยู่จริงมาจำหน่ายกับประชาชนนะครับมีการนำโลโก้ของแพลตฟอร์มของตนเองเนี่ยมาปิดบังบาร์โค้ดและ สัญลักษณ์นะครับในส่วนของอัตลักษณ์ของประจำตัวของฉลากกินแบ่งรัฐบาล พลตำรวจโทสุรเชษฐ์เนี่ยจึงได้มีการสั่งการให้พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจำรัสธำรงนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีปรีดาอิ่มเจริญนะครับผู้บังคับการฟสสฟร พเจ็ดนะครับภูธรภาคเจ็ดแล้วก็พลตำรวจตรีวันชัยธนาธรรมผู้บังคับการตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์นะครับ พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะฮะรองผู้กำกับการสส สารวัตรสืบสวนสอบสวนภูธร ภาคสี่นะครับพร้อมชุดปฏิบัติการปราบปรามร่วมกับร่วมกันจับ ร่วมกับนายทวีปวุฒิ บาทุกาจิตนะครับรองผู้รองผู้ รองผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เร่งทำการสืบสวนสอบสวนโดยเร่งด่วนฮะจากการสืบสวนสอบสวนเจ้าที่ตำรวจตรวจพบว่าแพลตฟอร์มไดมอนด์ลอตเตอรี่เนี่ยมีนายวิชัย กุลโรมนะจันอายุ สี่สิบเก้า ปีนะฮะก็เป็นคนที่พักอาศัยอยู่ตำบลช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็น เจ้าของแพลตฟอร์ม ก็มีพฤติกรรมในการนำเอา ในส่วนของภาพสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมาจำหน่ายในแพลตฟอร์มของออนไลน์ของตนเองผ่านระบบแอปพลิเคชันนะครับนี่แหละฮะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาพูดถึงในการจับกุมในครั้งนี้ครับ
วันนี้นะครับผมเองร่วมกับท่าน ผู้อำนวยการสลากผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะโดยวันนี้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมอบหมายท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็รวมถึง ท่านสุพิสุวิชยานะครับนะฮะหัวหน้าสำนักงานสื่อสารองค์กรสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะหรือพี่ฝนนะครับซึ่งทำงานร่วมเรามาตลอดนะครับและจากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนะรวมถึงท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยนะครับในฐานะท่านเป็นประธานในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการปราบปรามเนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งท่านผบตรได้มอบหมายผมนะฮะในเรื่องของการปราบปรามแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมดผมย้อนนะว่า แพลตฟอร์มวันนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด แพลตฟอร์มนะครับที่ผ่านมาที่เรามีการจับกุมไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยศาลอาญานะครับได้สั่งปิดเว็บไปแล้วเหลือประมาณสัก สี่ถึงห้าแพลตฟอร์มนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการไต่สวนนะครับนะก็ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่เว็บที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือมังกรฟ้านะครับจนมาต่างๆนะครับวันนี้ สิบเจ็ด แพลตฟอร์มนะครับเข้าข่ายความผิดอาญาฟอกเงินนะครับก็มีสองแพลตฟอร์มคือแพลตฟอร์มโชคดีนะครับกับแพลตฟอร์มอะไรนะอย่างนึง แพลตฟอร์มปากครับนะครับซึ่งส่วนนี้เราได้มีการ ยึดอายัดทรัพย์ไปแล้วนะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับนะแต่อีกส่วนหนึ่งเรากำลังดำเนินการเข้ายึดอายัดทรัพย์นะโดยร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อันนี้นะครับผมกำลังจะอธิบายต่อว่า วันนี้เนี่ย ใน สิบเจ็ด แพลตฟอร์มนะฮะที่มีการดำเนินคดีไปแล้ววันนี้ก็เกิดการการแปลงร่างนะครับคำว่าการแปลงร่างหมายว่า ก็แปลงร่างจาก จากเว็บ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไปเป็นแฝงมารูปแบบของเว็บการพนันนะครับเมื่อก่อนท่านเห็นนะครับว่า การเปิดนะครับก็จะใช้ชื่อบริษัทนะท่านเห็นไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยใช้ชื่อบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นใช้ชื่อว่า Diamond Lottery นะครับแต่เจ้าของเนี่ย คือนายวิชัยกุลวงจันทร์นะครับนะเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นความแตกต่างนะครับ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจับกุมนะครับ วิธีการเนี่ยนะครับ เมื่อเปิดแพลตฟอร์มนะครับก็ได้เอาสลากกินแบ่งนะครับ มาจำหน่ายแต่ว่าเอาแค่ภาพมานะครับนะเอาแค่ภาพมานะแต่ไม่มีสลากอยู่จริง นะครับท่านเห็นนะครับทำง่ายๆนะหาตังค์ง่ายๆนะจำหน่ายใบละร้อยบาท อันนี้เกินกว่าราคาอยู่แล้วแต่ที่หนักกว่านั้นคือไม่มีสลากอยู่จริง คนหลงเชื่อก็เข้าไปซื้อวันนี้ท่านเห็นไหมครับผู้เสียหายเริ่มได้สี่รายแล้วสลากสิบสองใบ นะฮะถ้าผู้เสียหายถูกมานะครับก็ไม่มีเงินจ่ายเพราะว่าสลาก ไม่อยู่กับ เอ่อกับสลากไม่อยู่กับนายวิชัยนะครับทีนี้ท่านเห็นนะครับว่าวิธีการทำง่ายๆนะครับนะเปิดแพลตฟอร์มนะครับเอ่อนะครับมีการเสนอขายใบละร้อยนะครับแล้วชำระเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคือวิธีการหาเงินแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าถามว่าโอกาสคนถูกเนี่ยมันน้อยกว่าคนเอ่อคนไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยผมต้องเรียกว่า มหาศาลนะแล้วผมต้องกราบเรียนนะครับว่าวันนี้มีลักษณะการทำแบบนี้เนี่ย ที่เราตรวจพบแล้วนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ที่ประชาชนมาร้องเรียนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะถึงประมาณสิบห้าแพลตฟอร์มด้วยกัน นะคือเอาสลากที่ไม่มีอยู่จริงเอามาเอามาขายนะครับทีนี้ผมต้องเรียนว่าถ้าปล่อยต่อไปนะครับนะก็จะมีเป็นร้อยๆนะถ้าไม่มีการปราบปรามจับกุมนะท่านนึกดูว่าประชาชนจะเดือดร้อนขนาดไหนนะมันก็จะเข้าไปเรื่องของอะไรครับการหลอกลวงการฉ้อโกงนะครับนะประชาชนนะทุกข์หนักอยู่แล้วในช่วงสถานการณ์โควิดก็จะทุกข์หนักเข้าไปอีกนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ความผิดที่เราแจ้งความผิดหลักนะครับเอ่อก็คือความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับคือผมต้องกราบเรียนฝากประชาชนทุกท่านนะครับที่ท่านเปิดแพลตฟอร์มแบบนี้และท่านทำแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าตำรวจเราไม่รู้นะครับวันนี้นายวิชัยนะครับนะไม่ได้เป็นเจ้าของตัวจริง เจ้าของตัวจริงเนี่ยยังอยู่เบื้องหลัง นะครับนะแล้วเราเราพบแล้วว่านายวิชัยเนี่ยเมื่อรับเงินไปก็โอนเงินไปให้ เอ บี ซี ดี นะครับนะเพราะฉะนั้นรูปแบบก็เหมือนเว็บพนัน นะท่านเห็นนะครับคือตอนนี้แปลงร่างจาก เว็บ
กระบวนการก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยท่านชี้แจงรายละเอียดเลยว่ามีกระบวนการในการดำเนินการอย่างไรนะครับเป็น สลากทิพย์นั่นเองถ้าเกิดว่าขายก็เกินราคากฎหมายกำหนดครับหนึ่งร้อยบาทรวมไปถึงถ้าเกิดว่าถูกมาจริงๆแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะฮะเพราะว่าเขาทำอย่างผิดกฎหมายนะทีนี้ในส่วนของนายทวีปนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาเปิดเผยว่าปัจจุบันเองเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการจำหน่ายสลากในระบบดิจิตอลแล้วนะฮะสามารถซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้นะฮะก็จะมีการบันทึกรายชื่อผู้ซื้อนี่ค่อนข้างจะชัดเจนเมื่อถูกรางวัลเนี่ยเงินก็จะโอนเข้าบัญชีแน่นอนมีการตรวจสอบได้เขาบอกว่าวันที่หนึ่งตุลาที่จะถึงนี้เองเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม สลากดิจิตอลเพิ่มเพิ่มอีกประมาณ สิบสอง ล้านฉบับนะครับนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนของจุดจำหน่ายสลากแปดสิบบาทเนี่ยเพิ่มเติมถึง หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดสิบหก จุดทั่วประเทศที่ก็มีกระจายอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันทั่วประเทศนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของนายทวีปนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
เนี่ยนโยบายสำนักงานเนี่ยเรามีการกำหนดว่าภายในปีนี้เราจะเพิ่มให้ถึง ยี่สิบ ล้านนะครับแล้วจะดูสถานการณ์ในภาพรวมอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าสลากเนี่ย ในในรูปแบบของที่เป็นแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ย ทั้งหมดมันมีอยู่ ยี่สิบ ล้านแล้วก็จะมีเป็นสลากที่เป็นใบๆให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเลือกซื้อตามแผงต่างๆอีก แปดสิบ ล้านนะครับเราก็จะดูในภาพรวมเพื่อความสมดุลของมันอีกทีครับ จริงๆการขายสลากถ้าขายในราคา แปดสิบ บาทนะครับตามแผงเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประชาชนเนี่ยตอนนี้มาสนับสนุนในเรื่องการขายผ่านแพลตฟอร์มเพราะว่าขายตามราคา แปดสิบ บาทได้สลากจริงนะครับเมื่อถูกรางวัลมีการโอนเงินจริงผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ที่ว่าจะเอาสลากของสำนักงานไปทำเป็นสลากทิพย์อย่างเงี้ยจะไม่มีโอกาสเพราะว่าการซื้อขายเนี่ยจะเป็นใช้แอปเป๋าตังค์ซึ่งมีการยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้ในส่วนของผู้ค้าเดิมเนี่ยก็มีการปรับตัวครับคือถ้ายังขายเกินราคาอยู่ก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นขายตามราคาเนี่ยผมคิดว่าประชาชนเนี่ยสนับสนุนกับแผงต่างๆอยู่แล้วครับส่วนนั้นก็คือเป็นส่วนของที่ผู้ขายไม่ได้ขายเองนะครับผู้ที่รับสลากจากทางทางเราเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการตรวจสอบนะครับและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ช่วยเราในการที่เข้าไปตรวจค้นแล้วเราก็นำมายกเลิกสัญญาแล้วก็ ตัดสิทธิ์โควต้าเขานะครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับสลากงวดนี้เองเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อได้ผ่านแอปเป๋าตังนะ แอปเป๋าตังเนี่ยสามารถซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกังวลผ่านแอปพลิเคชันอื่นนั่นเองครับสับภาพมาผมหน่อยได้ไหมครับเออนั่นแหละครับผม นี่แหละฮะ ก็สามารถซื้อได้ผ่านแอปเป๋าตังนะท่านผู้ชมครับในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่เขามีระบบดิจิตอลแล้วไม่ต้องไปซื้อในแพลตฟอร์มอื่นเลยเพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยอาจจะขายแพงกว่าในส่วนของแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังเนี่ยขายตามราคาที่กฎหมายกำหนดด้วยแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นั่นเองครับ ไปดูที่จังหวัดชลบุรีหน่อย มีพนักงานสื่อสารยี่ห้อหนึ่งเนี่ยแอบลักตัดสายสื่อสารของค่ายอื่นนะครับซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจเองก็สามารถรวบตัวได้ทันควันนี่ครับ ไปดูภาพเหตุการณ์ครับ นี่แหละครับภาพเหตุการณ์ของกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะฮะรถกระบะสีขาวนี่ครับมีคอกหลังคาบันไดแล้วก็มีชายกำลังปีนเสาไฟฟ้านะฮะเสาสื่อสารนี่แหละแล้วก็ม้วนสายเป็นวงกลมนะครับและอีกชายคนหนึ่งก็ขึ้น หามขึ้นรถท้ายกระบะท้ายรถกระบะนะครับพร้อมกับนอกจากนี้ยังมีรปภเนี่ยเดินเข้ามาดูสอบถามแล้วถ่ายภาพเอาไว้ ก็สงสัยอะว่าเอ้ยรถคันนี้ทำไมมาตัดสายแบบนี้ไปถูกต้องหรือไม่อย่างไรเพราะว่าสายสื่อสารเนี่ยมันหายไปบ่อยนะครับก็ก่อนที่จะคนขับรถกระบะเนี่ยจะขับรถหนีไปนั่นเอง ต่อมาเนี่ยเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะร้อยตำรวจเอกอภิรัตน์ ดิอดิเรกนะครับภูลลาภรองสารวัตรสอบสวนสภ.แสนสุขได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายลักตัดสายสื่อสารอยู่บนเสาไฟฟ้าหน้าหมู่บ้านเดอะรอยัลสามมุกตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจึงนำกำลังไปตรวจสอบครับพบนายวีระพงษ์แสงหิรันอายุ ยี่สิบหก ปีและนายจุลรจิตนะฮะจันบกอายุ ยี่สิบสี่ ปีใส่เสื้อพนักงาน สื่อสาร สาม บี บี กำลังขับรถกระบะยี่ห้ออีซูดีแม็กสีขาวนะครับกทมด้านหน้าติดสติกเกอร์ สาม บี บี หนีจึงจับกลุ่มเอาไว้ได้นะฮะจากการตรวจสอบท้ายรถกระบะพบสายสื่อสารยี่ห้อ ที โอ ที จำนวนมาก จึงควบคุม ตัวไปสอบสวนที่สภ.แสนสุขนะฮะโดยทั้งผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยรับสารภาพโดยอ้างว่าเป็นพนักงาน สาม บี บี จริงแล้วก็มาก่อเหตุลักตัดสายสื่อสารจริงเพื่อนำไปขายเอาเงินแบ่งกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาไปขายอยู่ท้ายรถเนี่ยขายได้ประมาณ สองถึงสาม พันเองนะ สองถึงสามพัน บาทเองแต่ที่จริงความเสียหายที่เขาทำขึ้นเนี่ยมูลค่าหลักแสนบาทเลยนะฮะนี่แหละฮะจากการสอบถามนายฉัตรชัย งาม สมชาตินะฮะอายุ สี่สิบสี่ ปีเนี่ยพนักงานรปภ.รอยัลเนี่ยเขาบอกว่าเห็นรถ บริษัทสายสื่อสารคันดังกล่าวเองเนี่ยตอนแรกๆก็ไม่สงสัยเพราะภายในหมู่บ้านก็จะมีการมาให้บริการประจำอยู่แล้วนะครับเรื่องสายสื่อสารแบบระบบไม่เสถียรแต่ก็เข้าไปสอบถามเพราะว่าพบพิรุธ ในส่วนของจึงโทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็เขาก็ขับรถหลบหนีไปนะฮะไปฟังเสียงเขาอยู่ฮะ
ที่ครั้งที่แล้วอ่ะเขาก็ใช้รถหน่วยงานแบบนี้มาเหมือนกันครับ
ครับครับนี้เลยสีนี้เลย
อ๋อครับ
ครั้งที่แล้วอย่างนี้เลย
เราเราก็เลยไม่ได้เอะใจเพราะเราเห็นมันเป็นบริษัทเน็ตอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าปกติเราจะเห็นพวกนี้อยู่แล้วประจำเพราะว่ามันจะขึ้นตรงนั้นตรงนี้กันอยู่แล้วหมู่บ้านเราก็ใช้บริการกันอยู่
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ใช่คนนี้นะ
ครับ
บริษัทพวกนี้เขาจะมาติดกับประจำ
ครับ
เราก็เลยไม่ได้เอะใจ
ครับ
เขาก็คุยดีเขาก็มาบอกว่าไม่ได้ขโมยนะ
ครับ
แล้วตอนเย็นผมก็เลยถามเขาว่าเอ้ามาทำอะไรครับเขาก็เลยบอกว่าออกมาเอาสายตายไม่ได้ใช้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอามาเอาออกผมก็ไม่มีปัญหาแต่หัวหน้าผมว่าเอะใจมันไม่ใช่แล้วมันมันหลังหกโมงไปแล้วเนี่ยไม่มีใครมาทำงาน
ค่ะ
ก็เลยเดินไปถาม
ค่ะ
เขาก็เลยมีพฤติกรรมหนี ตอนหนีเสร็จปุ๊บก็เดินเขาก็ขี่รถมาตรงนี้แล้วหัวหน้าผมก็เลยเอากุญแจออกพวกผมก็เลยดึงกุญแจออกเลยช่วยกันจับตัวโทรแจ้ง
<laughs> ครับในส่วนของเขาบอกว่านายปัตพงศ์เนี่ยสัจจะธีรกุลผู้ จัดการบริษัท สาม บี บี จังหวัดชลบุรีเขาบอกว่ามาดูที่เกิดเหตุนะหลังได้รับแจ้งว่ามีการลักตัดสายสื่อสารก็พบว่ามีการลักตัดสายสื่อสารจริงนั่นแหละ เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนที่มาตัดสายเนี่ยก็เป็นพนักงานเนี่ยแหละผู้ให้บริการนี่แหละเขาก็จะใช้ขับรถออกมาให้บริการลูกค้าแล้วถือโอกาสเอารถออกมาก่อเหตุลักตัดสายไฟเพื่อตบตาคนอื่น ส่วนทางนายสัมพันธ์ปัญชปัญฉลวยอายุ สี่สิบเก้า ปีช่างเน็ต ที โอ ที ก็บอกว่า บอกว่าไอ้สายที่ถูกตัดไปเนี่ยตัดไปประมาณสามร้อยเมตร ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเขาบอกว่าต้องไปตรวจสอบอีกรอบนึงนะฮะในส่วนของปันประเมินรายละเอียดอีกรอบนึงนะฮะนั่นเองครับโอ้ ก็ขโมยกันง่ายแบบนี้ใช้รถ ในการทำงานเนี่ยมาตบตาเขาเข้าใจว่าเป็นช่าง ที โอ ที เป็นช่าง สาม บี บี จริงอะเนาะเขามาตัดสายสื่อสารไปขายไม่คุ้มเลยนะฮะ สำหรับอันนี้ติดคุกไปแล้วกันนะฮะลักทรัพย์เป็นเวลากลางคืนโดยใช้ภาระนะฮะ อ่ะไปฟัง
ต้นตัดไปทั้งหมดยาวเท่าไหร่ครับ
ความยาวสามร้อยเมตรครับ
ครับคิด
แต่แต่ณณวันที่สิบสามนะครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยคือน่าจะมาเอารอบสองรอบสามแล้ว
ครับคิดเป็นมูลค่า
ค่ะ คิดเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่ได้คะ
เบื้องต้น
ตอนนี้เบื้องต้นผมไม่แน่ใจแต่ที่ผมเอามาแจ้งความคือ
ที่ที่ที่
ที่แจ้งความไว้นี่อยู่
ที่จะแจ้งความในวัน
ที่กำลังจะแจ้งความเนี่ยครับแสนแสนกว่าบาท
ค่ะ แสนกว่าบาทประมาณแสนกว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีเนี้ยตอนนี้ลูกค้าของเราได้รับความเสียหายบริษัท
ก็คือเสียหมดทั้งหมู่บ้าน
เสียทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ครับ
อืม ก็คือทางเอ่อลูกค้าของเราเนี่ยมีการโทรไปแจ้งเหรอคะเราถึงได้มาตรวจสอบ
ใช่ครับ ใช่ครับมาตรวจสอบที่กล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
ตอนที่เราเข้าไปที่เกิดเหตุอะค่ะ ตอนแรกครั้งแรกอะค่ะ เราเห็นไหมคะว่าสายมันหายไป
หายไปครับ
หายไปเราสังเกตเห็นแล้ว
ใช่ ใช่ครับมันเห็นเลยครับ
ใช่เพราะเส้นมันใหญ่
ตัดสายไฟสายสื่อสารครับก็คดีลักทรัพย์ไปนั่นเองครับนี้ไปดูที่สภาผู้แทนราษฎรหน่อยนะฮะวุฒิสภานะเกียรติการนั่นเองครับคุณวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยเขาไปยื่นหนังสือ ให้กับทางในส่วนของประธานกรรมาธิการ นะคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาเพื่อขอชี้ช่อง ให้เรียกเอกสารต่างๆที่อยู่ในการครอบครองของหน่วยงานของรัฐในกรณีที่ปม สวเฉา มั่นใจว่า ไม่น่าไม่นานเนี่ยน่าจะรู้เรื่องในเรื่องนี้ว่า กรณีนี้เป็นอย่างไรบ้างกรณีที่มีสิทธิตำรวจโทหญิงเนี่ย ฝ่าฝืนข้อบังคับประมวลจริยธรรมหรือไม่อย่างไรนะฮะอยากให้มีการแจ้งความคืบหน้าเพราะข้อมูลทั้งสี่หน่วยงานคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพไทยกรมน แล้วก็กรมนภาคสี่ส่วนหน้า ยังไม่ส่งข้อมูลมาให้พิจารณาดำเนินการสอบสวนสอบสวนตามอำนาจนั้นเพื่อประโยชน์ในการสอบสวนกรณีดังกล่าวเองข้างต้นคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาจึงขอชี้ช่องให้เรียกเอกสาร ให้อยู่ในการครอบครองของหน่วยงานของรัฐนิติบุคคลและวุฒิสภาเพิ่มเติมตามที่นายกล้านรงค์จันทิกนะฮะและพลเอกชัชวาล สุข สุขสมจิตคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาได้ให้คำแนะนำกับตนไว้จึงขอให้คณะกรรมการเนี่ยเรียกเอกสารดังต่อไปนี้นะครับบอกว่า ไปฟังดูฮะเขาให้เรียกเอกสารอะไรบ้างครับ
ชนที่เคารพ ในวันนี้ผมได้ไปยื่นหนังสือถึงท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรประธานคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเรื่อง ขอชี้ช่องให้เรียกเอกสารต่างๆที่อยู่ในการครอบครองของหน่วยงานของรัฐ ด้วยปรากฏว่าตามที่คณะกรรมการจริยธรรมได้มีการประชุมกันแล้ว และมีการเรียกข้อมูลจากสี่หน่วยงานคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพไทยกรมน และกรมนภาคสี่ส่วนหน้า แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดส่งข้อมูลมาให้พิจารณาเพื่อดำเนินการสอบสวนตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภานั้น เพื่อประโยชน์ในการสอบสวนกรณีดังกล่าวของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา ข้าพเจ้านายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ขอชี้ช่อง ให้เรียกเอกสารต่างๆที่อยู่ในการครอบครองของหน่วยงานของรัฐ นิติบุคคล และสมาชิกวุฒิสภาเพิ่มเติม ตามที่ ท่านอาจารย์กล้านรงค์จันทิพย์ และพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา ได้ให้คำแนะนำ กับข้าพเจ้าไว้ ในการไปให้การต่อคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาว่าสามารถที่จะชี้ช่องได้ ข้าพเจ้าจึงขอให้คณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาเรียกเอกสารดังนี้ หนึ่ง สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ขอให้ตรวจสอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมัย นายประสบสุขบุญเดชเป็นประธานวุฒิสภาสมัยพลเอกธีรเดชมีเพียรเป็นประธานวุฒิสภา สมัยนายนิคมไวรัสพาณิชย์เป็นประธานวุฒิสภา สมัยศาสตราจารย์พิเศษ พรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติและประธานวุฒิสภาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่านางสาวกรศศิบัวแย้ม หรือสิบตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้มดำรงตำแหน่ง ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสนชหรือสว ผู้ชำนาญการของสนชหรือสว ผู้ช่วยผู้ดำเนินการของสนชหรือสวท่านใด ดำรงตำแหน่งประจำคณะกรรมาธิการและคณะทำงานทางการเมืองของใครหรือไม่อย่างไร หนึ่งจุดสอง การร่วมเดินทางไปดูงานภายในประเทศของ นางสาวกรศศิบัวแย้มรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการร่วมเดินทางเป็นจำนวนเท่าไหร่ติดตามใครใครเสนอชื่อ รายงานการประชุมคณะกรรมการที่มีมติเห็นชอบรายชื่อคณะเดินทางทั้งหมดกำหนดการเดินทางภาพถ่ายการศึกษาดูงานผลการศึกษาดูงานค่าใช้จ่ายทั้งคณะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ สำเนาฎีกาเบิกจ่ายงบประมาณและเอกสารประกอบค่าใช้จ่ายการเดินทางของคณะกรรมาธิการ หนึ่งจุดสาม การร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศของ นางสาวกรศศิบัวแย้มรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการร่วมเดิน
ครับคุณวัชระเพชรทองนะฮะก็ทำการตรวจสอบให้มีการชี้แจงในส่วนของรายละเอียดในการใช้งบประมาณแผ่นดินในการปฏิบัติที่ในช่วงห้วงเวลาที่ผ่านมาของสิบตำรวจโทหญิงนะฮะสิบตำรวจโทหญิงเช้านะฮะอยากให้ทางสวหรือคือวุฒิสภามีการตรวจสอบเรียกเอกสารต่างๆเองนะที่เกี่ยวข้องว่าเขาใช้งบประมาณอย่างไรบ้างนั่นเองครับเพื่อจะมาหาความผิดต่อไปนั่นเองพักสักครู่นะท่านผู้ชมครับมากลับมาพบช่วงที่สองของรายการข่าวชัดประเด็นจริงก็มีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอีกหลายภาคส่วนเองครับที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ